อ้าวคำว่าบริโภคบริโภค คนไทยธรรมดาก็รู้ความหมายคำว่าบริโภคหมายถึงกิน แต่ภาษาคนบริโภคมันกินทางปาก ภาษาธรรมกินได้ทั้ง ทั้งทั้งหกอายตนะ บริโภคบริโภคทั้ง ได้ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนำเข้าไปก็เรียกว่าบริโภค แต่ภาษาคนหมายถึงกินทางปากอย่างเดียว รู้จักคำว่าบริโภคบริโภค จะได้ระวังให้หมด ให้ปลอดภัยให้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 ครบถ้วนทุกอย่างทุกอย่าง บริโภคทางตาหูจมูกลิ้นกายใจระวังจากหกทาง บริโภคทางปากก็ระวังทางเดียว มันยังน้อยไป มันจึงมีความผิดความบาปความทุกข์เกิดขึ้นเพราะการบริโภคที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็จะไม่เห็นว่า เป็นสิ่งที่ต้องควบคุมแล้วก็ไม่ได้ควบคุมมันก็เกิดทุกข์ขึ้นมา นั้นระวังให้ดีๆคำว่าบริโภคนะทำไม่ถูกต้องแล้วจะนำมาถึงความทุกข์